สวัสดีชาวราศีพฤษภคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะ เนื่องจากในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ได้มีการโคจรย้ายราศี ซึ่งนั่นจึงทำให้หลากหลายดวงชะตาของแต่ละราศีนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็รวมไปถึงดวงชะตาของชาวราศีพฤษภด้วยเช่นกันถัดจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ก็จะพบเจอเรื่องราวที่ดี ก็จะพบเจอเรื่องราวที่จะต้องระมัดระวังตัวด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่า ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั้น ก็ต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะต้องทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ในส่วนที่ดีที่ชาวราศีพฤษภจะพบเจอในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายไปแล้วนั้น ชาวราศีพฤษภสิ่งแรกก็จะพบเจอกับโชคลาภ สิ่งที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองในช่วงนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นรถยานพาหนะต่างๆเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขประจำตัว หรือแม้แต่ลางสังหรณ์ต่างๆ ความฝันต่างๆนั้น ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น พบเจอกับโชคลาภได้ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ยังค่อนข้างที่จะหาเงินได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรต่างๆในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลา ผลประกอบการผลกำไร ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเกิดปัญหาในครั้งอดีต หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเข้ามาขัดขวาง ต่อจากนี้ไปก็จะพบทางออก เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ จะมีวิธีเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆ ให้งานหรือการใช้ชีวิตนั้นสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้ขายของสินค้าบางอย่าง สิ่งที่อยากจะขายในครั้งอดีต ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในช่วงถัดจากนี้ไป มีทางเดินค่อนข้างที่จะราบรื่น หลายสิ่งหลายอย่างที่ตั้งใจ มีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้ขายของที่ติดมือ จะได้นำเงินไปใช้จ่ายต่างๆ นำเงินบางส่วนไปปิดหนี้ปิดสิน เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีพฤษภในด้านการเงินนั้นจะลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอน และในครั้งอดีต ชาวราศีพฤษภเคยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือบุคคลใด หรือเข้าไปช่วยเหลือกับใคร ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่บุคคลเหล่านั้นคนเหล่านั้น จะนำทรัพย์สินของมีค่าหรือแม้แต่นำเงินนำทองที่เคยขอยืมกันไป กลับคืนมาให้ชาวราศีพฤษภอีกครั้ง เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการส่งแบบเป็นงวดผ่อนเป็นเดือน ชาวราศีพฤษภก็จะได้เงินในส่วนนั้นได้ของในส่วนนั้น กลับคืนมาอย่างแน่นอน ชาวราศีพฤษภในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีพฤษภก็จะพบเจอกับสิ่งที่เคยสูญเสียไปในครั้งอดีต จะหวนคืนกลับเข้ามาหาชาวราศีพฤษภอีกครั้ง แต่ก็ขอพุ่งเป้าเน้นไปที่เพื่อนเสียมากกว่า ซึ่งเพื่อนที่เคยครั้งหนึ่งเคยสนิทกัน ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกัน มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จึงทำให้ชาวราศีพฤษภและเพื่อนกลุ่มนั้นได้แยกทางห่างหายกันไป ชาวราศีพฤษภจะกลับมาร่วมงานกับเพื่อนกลุ่มนั้นกับเพื่อนคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงานที่แตกต่างไปจากเดิม ชาวราศีพฤษภก็มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับคนที่ครั้งหนึ่งเคยไม่ถูกกัน ชาวราศีพฤษภจากนี้ไปก็มีเกณฑ์มีโอกาสด้วยความจำเป็นต่างๆที่ทำให้คนที่ไม่ถูกกัน หรือคนที่ไม่ค่อยพอใจกัน มีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่จะได้ร่วมงานกัน และด้วยความจำเป็นบางอย่าง จึงทำให้ชาวราศีพฤษภกับเพื่อนคนนั้น ปรับความเข้าใจกัน กลับมาพูดกลับมาคุย กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีกับชาวราศีพฤษภเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องที่ชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ระวังสัตว์เลี้ยงจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบๆบ้าน หรือว่าไปทำความเดือดร้อนให้กับผู้คนที่สัญจรเดินทางผ่าน ชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงให้ดี มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำให้คนใกล้ตัวคนรอบๆข้าง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น เสียเงินเสียทองได้เช่นกัน ในช่วงเดียวกันนี้ ชาวราศีพฤษภยังต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักหรือแม้แต่คนที่รู้จักคนใกล้ตัวที่เคยเห็นหน้าเห็นตากันทุกวัน ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ต้องระวังการเสียเงินเสียทองจากมิจฉาชีพ ซึ่งมิจฉาชีพนั้นจะมาในรูปแบบต่างๆ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้ มิจฉาชีพนั้นจะเข้ามาผ่านทางเพื่อน เข้ามาผ่านทางคนรู้จัก เข้ามาหลอกล่อ เข้ามาโน้มน้าว เอาผลประโยชน์ต่างๆมาชักนำ มาชักชวนให้ชาวราศีพฤษภหลงเชื่อ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ และยิ่งมีการทำสัญญาต่างๆด้วยแล้วนั้น ชาวราศีพฤษภต้องตรวจเช็ครายละเอียดในข้อสัญญานั้นให้ชัดเจน ระวังจะตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ และชาวราศีพฤษภต้องระวังการเสียเงินเสียทองจากมิจฉาชีพ ชาวราศีพฤษภยังต้องระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบคนรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นญาติคนใกล้ตัวหรือแม้แต่เพื่อน ชาวราศีพฤษภต้องระวังจะเสียเงินเสียทอง มีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภเพื่อมาขอความช่วยเหลือ มาขอหยิบยืมเงิน หรือแม้แต่ให้ชาวราศีพฤษภนั้นออกตัวออกรับแทนใช้ชื่อชาวราศีพฤษภในการกู้ในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาในข้อนี้ให้ดี เพราะมีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะเสียเงินเสียทองได้เช่นกัน และชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ต้องระวังการมีปัญหาภายในครอบครัว ญาติมิตร หรือแม้แต่พี่น้องท้องเดียวกัน ว่าด้วยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ทรัพย์สินมรดกต่างๆ มีเกณฑ์มีโอกาสได้เช่นกัน ที่จะมีการแบ่งสรรไม่ลงตัว ซึ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีปัญหาภายใน จะทำให้เกิดการทะเลาะหรือการผิดใจกัน ระวังการโต้เถียง ระวังการใช้ความรุนแรง อาจจะนำพาไปถึงเป็นคดีความถึงโรงถึงศาลได้เช่นกัน ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้หากมีการเดินทางไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปธุระต่างๆ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ต้องเตรียมความพร้อมให้มากเป็นพิเศษ และควรจะต้องเผื่อเวลาเอาไว้ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นล่าช้าขึ้น ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะพบเจออุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาขัดขวางการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการจราจรที่ติดขัด รถเสีย เกิดปัญหาต่างๆ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภเผื่อเวลาและเตรียมความพร้อมให้มากกว่าปกติ ชาวราศีพฤษภท่านใดที่เดินทางไปต่างสถานที่บ่อยๆ ไปทำงานไปศึกษาเล่าเรียนหรือไปธุระต่างๆ ระวังข้าวของเครื่องใช้ มีเกณฑ์จะตกหล่นสูญหายได้ ชาวราศีพฤษภก็ควรที่จะหมั่นตรวจเช็คตรวจสอบ แก้วแหวนเงินทอง นาฬิกาโทรศัพท์มือถือให้ดี ระวังการวางหลงลืมไว้ที่ใดแห่งหนึ่ง ระวังการทำตกสูญหาย ชาวราศีพฤษภในสถานที่เปลี่ยวในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนสัญจร ชาวราศีพฤษภต้องหลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกฉกชิงวิ่งราวได้ ระวังปัญหาในข้อนี้จะทำให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินและตัวเอง ขอให้ชาวราศีพฤษภระวังให้ดีในข้อนี้ สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั้น ชาวราศีพฤษภควรที่จะทำบุญด้วยของเย็น เช่นการถวายน้ำดื่ม ถวายน้ำผลไม้ ถวายนมกับพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ชาวราศีพฤษภก็ยังควรที่จะร่วมทำบุญบริจาคช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัด ซึ่งการทำบุญในลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวง และเป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าการทำบุญในลักษณะนี้ก็เป็นการเสริมดวงไปในตัว และเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยเช่นกัน ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ มีสติในการใช้ชีวิตทุกวัน และก่อนที่จะจบคลิปนั้นก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน มีความสุขคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หากชาวราศีพฤษภท่านใด ที่พร้อมจะรับความร่ำรวย พร้อมจะรับความเฮง พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภตั้งจิต และพิมพ์คำว่า เงินไหลนองทองไหลมา สาธุ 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 เพื่อให้เรารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ มีความสุขทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ